หนึ่งข้าวกินแลงครับ ไป ฝาฟ้า ปิดไว้ <laughs> เป็นได้ได้กินป่ะครับ กลับมาเขาโอ้ ลงไปครับผมมื้อนี้มาต้มไก่ครับผมรอบ ยำแลงนะครับผม ไปเที่ยวมากอะ คิดอยากโอ้ไก่แม่ไข่ครับผม นี่ มากินข้าวนำกันครับผมยำแลง ผักขามลงไปครับผม ใส่เกลือรอเลยครับผม ลงไป ไปลงไปครับผมก้อนนั้นก็ใส่รสดีเรียบร้อยนะครับเนาะ บ่จะบ่ใส่พริกนะครับผม หอมเขาใส่อยู่บ่บ่ใส่เอาแบบโจโจจังสี่เลยง่ายๆ สเต็ปไผสเต็ปมันนะครับผม หรือเฮ็ดแจ่วจ้ำกะแซ่บ อ่ามีรสดีมีเกลือชูรส ซ้ำนี่ นะครับผมน้ำปลาหน่อยนึง แบบจังสี่ครับผมบ่ใส่พริก แบบนัวบ่เผ็ด จังสี่กะแซ่บ ไปครับผมยำแลงวัน อาทิตย์ไปครับ นะครับตำบักทั่ว บ่เผ็ดหลาย บักทั่วบ่ธรรมดานะครับบักทั่วปีนี่ครับผม มันเป็นซื้อมันเป็นเป็นพันธุ์มัน แซ่บกว่าบักทั่วอันฝักยาวอันทั่วไปครับผม นี่สำหรับทางบ้านชอบปลูก บรรดาตำนะผมว่าตำทั่วเนี่ยใส่กำลังมากที่สุดนะสำหรับบรรดาตำเรื่องส้มตำนะครับผมเนาะ ใส่กำลังมากๆเลย นี่ ปลาร้าอะไรกันนะโลโก้โลโก้โลโก้เบ้ย ชอบจริงๆเลยเนี่ยเนี่ยลาบยโสซิ่งเนี่ย แซ่บนัวมาก แซ่บนี่ก็แซ่บได้เนี่ย มะกอก มะกอกอีสานมะกอกบ้านนอกบ้านนาครับผม นี่ หอมเอกลักษณ์เลยนะครับผม แซ่บเบิดได้สำหรับอยู่บ้านนี่ของแบบบ้านๆนะ อันนี้บักเขือทางร้านเกียไส้ อันนี้เตรียมไว้สำหรับมื้ออื่นครับผม บักเขือบักเพี้ยนละเอื้อนพันธุ์สีดา นะครับ ใส่ปูน้ำครับ
ใส่เป็น
เมื่อนี้เมื่อเช้าไปจ่ายตลาดครับ จ่ายตลาด อยู่ ตลาดวัดจริง อันนี้ลวกเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก่อนไปเลาะไปซื้อจัดไปจ่ายตลาดก่อน ตกแรงมาจังหวัดหาของกินยาก แน่เรียบร้อยเอาชิมมึงดิ อ่ะชิมมึง แม่ครัว นี่ ไปครับ ไปครับแซ่บเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ครับผมมากินข้าวกันครับผม จะโมงจะยามเลยเนี่ย สองทุ่มแล้ว นี่แหละครับ โทษทานการไปหาเลาะ แซ่บนำกัน